ลงครบหรือยังสองตัว
พี่แจ็คกี้มาแล้วนะครับ วันนี้
อ๋อเผือกในใบบอกมาเมื่อกี้มี
สองตัวครับ
ทดสอบ
สี่
สิบ
ตอนนี้มีสี่ตัว
นี่รุ่นใหญ่สุดแล้วนะครับ
ครับ ผม
test test ทดสอบฮัลโหล
เชิญกำนันบินหน่อยครับกำนันบินมาพบปะพี่น้องหน่อยน้องเอ้ย
ตัวนี้ชื่อหยังพี่ ครับ ตัวนี้ชื่อหยัง
เดี๋ยวถามแกดู
เออ
เอาเสื้อเอาเสื้อมาแจกพี่น้องหน่อยกำนันบินคนหลายๆหน่อยเร็ว
ทองดีเจ้าทองดี
อืม
เมื่อกี้ใคร
เห็นแต่พี่แจ็คกี้ในตลาด
อะไร
ตลาดซื้อขายนะครับวันนี้พี่แจ็คกี้มาจูงเองแล้ว
ฮะน้องบินเอาเสื้อมาแล้ว
เออสีใบเดียว
แจกเลย เมื่อกี้นี่คูปองคูปองสีเขียว ยกมือครับ คูปองสีเขียวมาขยับเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
ครับ สีเขียวนี้
สีเขียวนะครับ ผมจับเลยนะครับ
แจกไปร้อยท่าน
เสื้อจากน้องบินนะครับ เสื้อจากกำนันบินเบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบครับที่แจกคูปองไปเมื่อกี้ครับ
สี่ศูนย์ครับ ใครถือเบอร์สี่สิบครับ
สี่สิบครับ นับหนึ่งสอง
อ่าข้างหน้าเวที
อ่า สายยุหันสายยุหัน ผมหนิมเร็วเดี๋ยวนี้ผมเนี่ย มานี่มาเอาเสื้ออยู่นี่ เอาเบอร์อะไรเบอร์ M ไปบินบินถ่ายรูปมอบมอบให้กับเกษตรกรหน่อยน้อง มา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 ทีมงานทีมงานถ่ายรูป
อ่ะเชิญข้างบนเลย
ผมเร็วนิดนึงนะครับ นับพอสามจะได้ผมอ่ะ